ล็อกแค่มือเดียว มันจะมีล็อกสองวิธี Same thing for your feet. ปกติผมชอบล็อกอย่างนี้ อืม นั่งประมาณ แค่ดัน แค่ดัน ออกแรงเหมือนฟันดาบ ออกแรงเหมือนฟันดาบ ลองดู ใครแล้วแค่ขวา ล็อก จะล็อกไว้อย่างนี้ก็ได้หรือจะไม่ล็อกก็ได้ ถ้าไม่ล็อกแล้วขึ้นมาอย่างนี้ป่ะ อืม เนี่ย ใช้เข่า อาจารย์ใช้เข่าใช่ไหม
สมมุติว่า ผมไปท่าไหนก็ได้นะครับ เนี่ยผมไปอย่างนี้นะครับเพื่อจะเอาผมลงตรงนี้ นะครับถ้าธรรมดาก็คือ ลง ทีนี้ถ้าเราจะซ้อน หมายถึงว่าตอนนี้เขาไป นะครับเขาต้องการให้ผมต้องการให้ผมไปทิศโน้นผมก็ออกไปด้วย แล้วผมก็ไปทิศทางเดียวกับที่เขาต้องการให้เราไปแล้วไปให้เร็วกว่าผมไปท่าเดียว ไปท่าไหนก็ได้ เนี่ยอันนี้เขาจะเอาผมมานี้ นะครับผมตอนแรกผมไม่จับผมจะไม่จับตอนแค่ตอนจบละ ตอนจบก็คือเขาต้องการให้ผม นี่นะครับผมก็ไปนี่ เพราะฉะนั้นไปจับจังหวะไหนก็ได้ นะครับ ไปทิศทางที่เขาต้องการให้เราไปแล้วไปให้เร็วกว่า เพราะฉะนั้นก็ไม่มีอะไรเลย จะทำยังไงก็ทำ เนี่ยผมหันไปทั้งตัว นะครับ ไปง่ายๆอันนี้หมดแล้วนะครับที่ก็หมดแล้ว จะเอาจุดไหนก็ได้ตั้งแต่เริ่มแรกก็ได้ นะครับเริ่มแรกมาตรงนี้เข้าไปเลย แล้วเข้ามา แล้วเข้าไปผมสอบ เนี่ย นะครับเนี่ยเขาต้องการให้ผมตรงโน้นผมด้วย เข้าไป นะครับใครปุ๊บเงิน อันนี้ ลักษณะเนี้ย เราคุมเขา นะครับผมเอาธงชัยแอ่นหลังไว้แล้วผมกดตรงนี้ แล้วกด ผมให้การบ้านไว้เฉยๆ นะครับเดี๋ยวพวกเราหัวดีๆเราก็จะคิดได้ท่านี้คือท่าฆ่า นะครับท่านี้คือท่าฆ่า วันนี้ไม่เฉลยตรงนี้ ดูช้าๆดูใหม่ แล้วเดี๋ยวเราก็ดูออก เข้าไปข้างหลังเลยปุ๊บเดียวเลย แล้วผมหนีจากเขามาละ นะครับออกคนระยะ เสร็จแล้ว ใน ไอคิโดทั่วไปนะครับดูโชว์ในอินเทอร์เน็ตดูโชว์ในไหนแทงอย่างเงี้ยเขาจะจังหวะนี้เลยไม่ทัน จริงๆคนแทงไม่ได้แทงอย่างนี้คนจริงแทงมันแทงอย่างนี้ แทงปุ๊บแล้วก็ เพราะฉะนั้นจังหวะนี้ไม่ทัน นะครับแต่มันไปทันจังหวะสอง ผมแทงปุ๊บ นะครับจังหวะนี้จับไม่ทัน แต่ถ้าผมแทงอีกทีหนึ่งธงชัยจับทัน แล้วธงชัยแทงผมจังหวะหนึ่งผมถอย แทงจังหวะสอง วิชาตรงนี้ คนที่จะอธิบายละเอียด ไม่ได้เป็นไอคิโด คนอธิบายละเอียดเป็นอินเดีย ชื่อวิชาสานาทานศาสตราวิทยา นะครับเขาบอกว่าอันที่หนึ่ง ออกให้พ้นระยะอาวุธสองคนนี้ทำได้สวยมาก พอผมสอนเขาเขาทำอย่างนี้ นะครับมีสำนักดาบในเมืองไทยตามดูคลิปอันนี้เขาก่อน ดูหนึ่งคลิปกดไลค์ดูตามอีก14คลิปกดไลค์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 ทีเดียว14คลิปพอครบ14ปุ๊บขอ add friend มาเลย ก็เลยขอบคุณสองคนนี้ นะครับอีกประเดี๋ยวเราเรียนกันอย่างนี้นะ เรียนกันว่า จังหวะที่หนึ่งถอย จังหวะที่หนึ่งอย่าเข้านะครับ ถอยออกถอยให้พ้นระยะ แล้วจังหวะที่สองเอาแล้วระวังเปลี่ยนมือนี่ ลองทำเดี๋ยวลองทำให้ ลองทำโชว์ให้ลูกศิษย์ดู
ใครทำนะ
ใครแก้แล้วผมจะสอน คนออกคนระยะ ไม่ต้องปักต่อครับ เปลี่ยนมือเปลี่ยนมีด นั่นแหละ ไอ้ผมเสร็จคอผม ล็อกคอเลยนี่แหละ เพราะแล้วผมหันหลังให้เสร็จป่ะ แล้วถ้าผมพลาดมาอย่างนี้เสร็จปุ๊บผมต้องออกนี่เลย ผมต้องออกนี้ เพราะฉะนั้นอย่าหันหลังไปหยุดอยู่นี่ นะครับหันหลังแค่หันหลังไปหยุด หันหลังไปหยุดก็คือโดนคล้องอย่างนี้ อย่างนั้นก็ ไปเดี๋ยวเล่นกันเอามือสอง
ท่านอาจารย์ชัยสวัสดิ์นะครับ ก็บางครั้งก็จะให้ความกรุณามาสอนที่เกาะ ไทยญี่ปุ่นดินแดงอยู่นะครับเรื่อยๆ ท่าที่ท่านเล่นนะครับ ก็จะเป็นการชกนะครับ ชกในภาษาไอคิโดก็คือซึคินะฮะ ถ้าสังเกตคือท่านจะพยายาม control คนล้มนะครับ น้องจูนมีคำถามอะไรไหมครับ
กำลังอึ้งอยู่ กำลังอึ้งอยู่ว่าเขาลงไปเขาไม่เจ็บหรอกคือในความรู้สึกเราคือเราได้ยินเสียงว่ามันลงตุ๊บตุ๊บตุ๊บแล้วก็หันไปถามว่าพี่ถ้ามันไม่มีปอกมันจะเจ็บไหม ถ้าไม่มีปอกมันก็ต้องเจ็บอยู่แล้วแต่ก็มองภาพว่าถ้าในความเป็นจริงสมมติว่าเราเจอคู่ต่อสู้ค่ะเขาก็คงไม่ได้มีเทคนิคในการล้มแบบนี้
ใช่ ถูกต้องเลยก็คือ เวลาเราฝึกไอคิโดเนี่ยสิ่งแรกที่เรามาเริ่มฝึก ก็คือการล้มนะครับการล้มหน้าล้มหลังนะครับ
ค่ะ
ล้มยังไงไม่ให้ส่วนที่ ล้มแล้วเป็นอันตรายต่อเรานะครับ กระแทกพื้น
ค่ะ
แต่ยังไงล้มยังเจ็บอยู่นะฮะ แต่ว่าแค่ไม่ให้สมมติคอกระแทกพื้นเพื่อไม่ให้เสียชีวิตอะไรเงี้ยเป็นอย่างนั้นครับ เห็นบอกว่าเปิดสมัครรับสมัครคราวหน้าน้องจูนอยากจะลองมาเล่นใช่ไหมฮะ
ได้ไหมคะใครจะเป็นครูฝึกให้เอ่ย
นี่ก็เป็นเทคนิคนะครับ เทคนิคการนำแรงโดย ปกติเราจะใช้การจับข้อมือใช่ไหมครับ แต่อันนี้ท่านอาจารย์ลองใช้นิ้วเดียวนะครับ นิ้วชี้นะครับ เป็นตัววาด แรงนะครับ ลองดูเป็นเทคนิคครับ นี่ก็เริ่มเป็นการจับสองคนครับ ที่นิ้วเดียว
เก่งมากเลยอ่ะ นิ้วเดียวเองอ่ะ
ใช่ครับ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งครับผม
ทั้ง3กลุ่มวิชา ศาสตรา ยุทธ อาชา จะเปิดสอนที่นี่ ลานม้า ยุทธ ศาสตรา เขลาง จังหวัดลำปาง สนใจติดต่อได้นะครับ เบอร์โทร 089-160-2850 ย้ำอีกทีนะครับ เบอร์โทร 089-160-2850